เสาร์อาทิตย์สู้ๆนะมาทำงานได้
ถามถาม เอช อาร์ ก่อนว่าเหลือหรือเปล่าวันลา
อาจจะบอกกับปิ๊มอยู่
เกินไปไหม
ครีเอทีฟกับ เอ อี คู่บุญ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
เอา
เธอไหนอ่ะ
ชอบคำตอบน้องมากถามว่าเป็นยังไงบ้างมาทำงานที่นี่เหมือนที่คิดไหมน้องตอบว่า
ไม่ได้คิดอะไรไว้เลยค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยช่วงนี้กลับมาทำงานเต็มออฟฟิศเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ เริ่มกลับมาเต็มระบบแล้ว แต่ว่ามีแค่บางส่วนที่ยังให้
ใช่
work from home
พอกลับมารู้สึกว่าโอ้โหคือคักขึ้นเยอะตอนนี้ออฟฟิศเริ่มกลับมาเสียงดังแล้วตอนประชุมจะรู้เลยจะมีเสียง
ใช่ครับ นั่นก็คือพี่พัด
แต่ส่วนหนึ่งคือที่กลับมาส่วนหนึ่งเพราะว่าหลายคนก่อนหน้านี้ใช้วันลาหมดวันลาเราเหลือกี่วัน
ติดลบหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เออเพราะฉะนั้นวันนี้เลยมาลองซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยววันนี้ลองมาแจกวันหยุดดีกว่าคือจริงๆอันนี้มาจากคอมเมนต์เลยนะมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากบอกว่าเล่นเกมแจกวันลาไหมขอให้คุณทำบริษัทบ้างนะครับ <laughs> แต่ลองดูดีกว่าอยากเล่นแล้วแบบแจกวันหยุดไปเลยแต่แบบแจกวันหยุดอย่างนี้ไม่ได้มีหักลบด้วยได้ไหม
อ่า มี
เพราะไม่ความเสี่ยงมันไม่มีไม่สนุก
ใช่ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ
ถูกต้องสมมติมอสมาจับปั๊บถ้าได้บอกว่าได้วันลาก็ลาไป
ใช่
ถ้าติดลบวันลาก็
โดนหักไป
โดนหักไป
แล้วถ้าคนที่เหลือไม่ถึงอ่ะ
ต้องเซ็นสัญญาอยู่ปีหน้า
ทบ ติดทบไปปีหน้า
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกลองก่อนนะอ้าวแต่วันนี้ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับนี่กาแฟพันธุ์ไทยบอสเคยกินไหม
ครับ เคยครับ
พี่บอกเลยรสชาติหนักแน่น
เมนูของเขามีเยอะ มีทั้งหมดห้ารสชาติครับ
อันไหนอันไหนไหนดูดิอันไหนรสชาติอะไรอันนี้คือพันธุ์ไทย Lover Tea ใช่ไหมครับต่อไปครับบอส
ครับผม สามสหายครับ
อันนี้คือสามสหายนะครับต่อไปครับ
พันไทยคอฟฟี่ครับ
พันธุ์ไทย Coffee สีเขียวแบบนี้คืออะไร Green Tea Espresso และสุดท้ายครับ
Green Tea เอสเปรสโซ่ สามทหารเสือครับ
โอเคห้ารสชาติด้วยกัน
ใช่
มอสเป็นคนเตรียมใช่ไหมมอสมอสก็ต้องรู้สิว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ ไม่รู้ สุดท้ายวางก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอะไรคืออยู่ข้างใต้อ่ะ
พี่เป็นคนเลือกให้ได้ไหม
ได้
แล้วปุ๊บอยู่ข้างล่างเลยนะได้วันหยุดหรือจะโดนทำงานเพิ่ม มอสหรอมอสต้องอ้าวพันธุ์ไทย Lover Tea มอสกันอ้าวแค่นี้ดีกว่าแค่นี้ดีกว่าก่อนจะทำการดูว่าได้วันหยุดหรือว่าเพิ่มเวลางานก็ลองดื่มก่อนเป็น
<laughs>
layer layer นี
อันนี้ไม่เป็นชาไทยนมแล้วก็ชาเขียว
่ ถูกต้องเอาดื่มหน่อยนี่นี่ก็มีเช็คเขามีเช็คอ่ะเจ้า
หอม ชั้นแรกจะหอมชาไทยว่ามีแค่ชั้นแรก
ว่าพี่ชาไทย
<laughs> ยังไม่ได้ผสม
ส่วนมากคนเขาเวลาเขาซื้อเขาก็คนเนาะไม่ไม่ค่อยมีคนแบบเราอยู่แล้วอ้าว
ใช่ เหมาะสำหรับคนที่เลือกไม่ได้ว่าจะชาไทยหรือว่าชาเขียวสองอย่างไปเลยครับ ได้เยอะละสิ ได้ลาเยอะละสิ
ตายละ
อะไร
ตะกล้องบอกเห็นว่าอะไร
หักวันลาสาม
หักวันละสามวัน
ได้เยอะละสิ ได้ลาเยอะละสิ
เสาร์อาทิตย์สู้ๆนะมาทำงานได้
ถามถาม เอช อาร์ ก่อนว่าเหลือหรือเปล่าวันลา
นี่ดีกว่านะ นี่ใครๆก็ต้องอยากลองนี่ ปกติชอบกินรสไหน
ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวใช่ไหมอ้าวหยิบชาเขียวสักอันหนึ่ง
ชาเขียว หนูจะสุ่มเสี่ยงปะเนี่ย
หยิบหยิบแล้วดื่มก่อนนะ อ้าวดื่มก่อนเอานะครับนี่คนทำงานใหม่ๆเพิ่งเข้าองค์กรนะครับขอโทษนะครับยังไม่ผ่านโปรดีนะครับวันหยุดยังไม่ค่อยมีนายกหน่อยสิว่าเขียนว่ายกอยู่ข้างล่างนะ
เออ
อุ้ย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 ยาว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 อยู่เขียนว่าลาพักร้อนได้เพิ่มหนึ่งวัน
เย้
อันนี้หนูเอาไปให้ เอช อาร์ ได้เลยไหมพี่โก
อันนี้ให้เราได้เลย
ผมไม่ต้องให้เนาะ
แสดงว่ามีสองแบบก็คือทำงานเพิ่มกับมีวันลาเพิ่มจริง
ทำงานเพิ่มกับ ได้ลาจริง
แต่จะบอกว่าเหตุผลที่ทำไมถึงเล่นวันลางานเพราะว่านี่กาแฟพันธุ์ไทยเขาบอกเลยว่าอยากให้น้องๆเนี่ยได้พักจากงานด้วยเพราะนี่คือเขาเรียกว่าเวลาไทยพันธุ์ไทยใช่ไหมไทยคืออะไรไทยแปลว่าไทยคือ
ครับ อืม ใช่ ไทยแลนด์
ไม่ใช่ไทยแปลว่าอิสระอิสระคนทำงานเพื่อจะทำงานได้ดีกว่าเดิมเราต้องได้พักผ่อนและบางทีคนชอบไปคิดการกินกาแฟเนี่ยกินเพื่อทำงานหนักไม่ใช่
<laughs> อ๋อ ครับ อ๋อ ใช่
กินเพื่อจะได้พักผ่อนได้อารมณ์แล้วก็ได้มีแรงสดชื่นไปเที่ยวได้กาแฟพันธุ์ไทยอยากให้คิดว่าการกินกาแฟเนี่ยเพื่อปลดปล่อยอิสระเป็นไทยจากการทำงานหนักมากกว่าเอาตัวแทนคนหนึ่งที่ทำงานไม่ค่อยลาไปมานี่ดิ
ไม่ ไม่ค่อยลาหรือไม่ค่อยได้ลา
ล่าสุดกองอื่นไม่เกี่ยวงานตัวเองก็ไปไปทำไม
เออ
ก็อยากดูกอง
ได้แต่คุณต้องมีอิสระจากการทำงาน
เก่งไหม
เออคุณต้อง
บ้างอ่ะคุณหยิบมาหนึ่งอันชอบกินรสไหนจ๊ะ
เป็นพันธุ์ไทยคอฟฟี่
พันธุ์ไทย Coffee ขายงานมาเองก็ต้องรู้อยู่แล้วเอาดื่มก่อนดื่มพันธุ์ไทย Coffee ก่อนนี่ ดื่มมันดื่มเหล้ากับพี่เมื่อคืนอ่ะ
กระดกเลยนะ
อ๋อสดชื่นเลย
แต่จะสดชื่นกว่านั้นเมื่อคุณได้รู้ว่า
อุ้ยมีคนไหน
อาจจะบอกกับปิ๊มอยู่แต่ก็เขียนว่าอะไร
หักวันละสามวัน
ข้างคนละนะ
ไปด้วยกันเลย
เกินไปไหม
ครีเอทีฟกับ เอ อี คู่บุญคุณโปรดิวเซอร์มาใหม่บอสบอกหน่อยคนนี้ใคร
คนนี้คือโปรดิวเซอร์ที่เรียกว่าจะเอามาโค่นแมกโมครับ ไม่ต้องคุณลบเอง
เอา produce ใหม่ทำมามากี่วัน
ประมาณห้าวันครับ
ห้าวันดูดิเถอะอันนี้อะไรอันนี้อะไรนี่อะไร
กินทีเอสเปรสโซ่
กินก่อนชื่นใจไหมเอานะครับโบเปอร์ไม่ผ่านนะครับวันลาเราตัดซะแล้วนะครับรสชาติก่อนรสชาติก่อนเป็นไง
เข้มข้นดีฮะ
เออไม่แปลกใจนี่คือกาแฟพันธุ์ไทยนะครับกาแฟที่คนพันธุ์ใหม่ต้องการนี่พร้อมดูอะไรยัง
หักวันละหนึ่งวัน
เย้
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเออ
ยังไม่ครบอาทิตย์เลย
ได้
มีคนหนึ่งที่เขาต้องการอิสระเขาต้องการความเป็นไทยคนที่ชื่อว่าเพื่อน
ไปครับ หักเจ็ดวัน อุ้ยดูเสียงเก่งสิ
สีเก่งนี่
พร้อมลุยน้ำท่วมเหรอ
ตื่นเต้นไหมบอกพี่เองกว่านั้นจำได้ที่คอนโดบอกว่าพี่โค้ดอยากได้วันลาเพิ่มบอกพี่คำนี้จำได้ไหมเออก็นี่ไงพี่เอาวันลามาให้แล้วอยากลาด้วยแก้วไหน
ชอบกินอะไร
ชอบกินชา
อาชาย้ำอีกทีนะครับตัวนี้คือพันไทย
อ่า
Lover Tea นี่ดื่มก่อนสิสดชื่นไหมเพื่อน
พันธุ์ไทยช่วยแม่ด้วยลูกเอ้ย
ย้ำเพราะกาแฟพันธุ์ไทยเชื่อว่าการดื่มกาแฟเป็นการปลดปล่อยอิสระเป็นไทยจากการทำงานหนักคนอย่างเพื่อนในช่วงนี้บอกเลยว่าหนักมากจริง
จริงทำงานเหรอครับ
เที่ยว เอ้าดื่มน้ำมือรู้สึกปลดปล่อยอิสระก็จะสามารถทำงานได้ดีกว่าเดิมพักผ่อนต้อง work life balance
ใช่
อืม
เอ้ามาดูกันอยู่ที่เราได้ดีกว่า
หักวันละห้าวัน
พันธุ์ไทยช่วยแม่ด้วยลูกเอ้ย
เดี๋ยวเขาไป outing ทั้งบริษัทอยู่ออฟฟิศทำงาน
เออทำงาน
หมดเลยนะ
มีคนหนึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่เขาเขาต้องการอิสระเขาต้องการความเป็นไทย
ใช่ครับ อ่า เพราะว่าทำงานหนัก
น้องอังทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเจออังอ่ะอังไปไหนช่วงนี้ถามจริง
เออ
เออช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเจออังเลย
ได้ข่าวว่าแบบหนีเพื่อนกลับบ่อยมาก
หนูเหนื่อยจากการทำงานหนูก็ต้องกลับบ้านไปนอน
เออ แนะนำว่าถ้าเหนื่อยจากการทำงานพักผ่อนให้เยอะแล้วก็ดื่มกาแฟพันธุ์ไทยสักแก้วหนึ่งนี่เอาละแล้วอะไร
ใช่ ปกติชอบกินอะไรกาแฟ
ชอบกินกาแฟดำ
งั้นพี่หวัดตัวนู้นเลยอ้าวแนะนำตรงนี้เลย
นี่เลย
Three Musketeers สามทหารเสือเอาดื่มก่อนเอาดื่มไปเลยเยอะก่อนแล้วตอนหลังค่อยคนนี่
ลองชิมหน่อย ยกเลย
อืม
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะ
มาดูวันลาดีกว่าได้จะได้เยอะนะเอากล้องกล้องดูเอาละวันลา
เดี๋ยวละ
หักวันลาหนึ่งวัน
เย้
ไม่เป็นไร เราหนึ่งวัน คนนู้นห้าวัน
เออ เอาคุณผู้ช่วย บี หนึ่ง กับ บี สอง มาไหมคุณบอกที่คุณคุณทำอะไรที่นี่
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ
คุณบอกคนทางบ้านหน่อย
อ่ายะหยาค่ะ เป็นผู้ช่วยพี่โค้ดค่ะ
เออ
เออเราล่ะ น้าอาย
อายค่ะ เป็นผู้ช่วยยะหยาค่ะ
เป็นผู้ช่วยเหรอ
พี่คนเป็นผู้ช่วยสองคนแล้วอะ
ไม่แล้วทำไมเรามีผู้ช่วยสองคน
อะไรนะ
คนเดียวมันไม่พอเหรอ
มีผู้ช่วยสองคนดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ไอก็เริ่มมาทำอย่างอื่นช่วยละอ่าเราทำงานมาเราทำงานมากี่วันละ
อ่า อืม หนักไปแล้ว
ยังไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
ชอบคำตอบน้องมากถามว่าเป็นยังไงบ้างมาทำงานที่นี่เหมือนที่คิดไหมน้องตอบว่า
ไม่ได้คิดอะไรไว้เลยค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยอยากได้วันหยุดหน่อยไหมช่วงนี้ไม่พ้นโปรเอาวันหยุดหน่อยไหม
หวังว่าจะได้
อ้าววันหยุดหน่อยหยิบวันหยุดหน่อยเอานะครับอ้าวที่ไปคือตัวสามสหายลองดื่มก่อน นี่สดชื่นเหมือนได้วันลา
อืม
เออ
หอมมาก
สดชื่นเหมือนได้วันลาไหมเออ
สดชื่นมากเลยค่ะ
ขายเก่งนะขายเก่งนะเราไปดูก่อนเราได้วันหยุดกี่วันนี่ตากล้องก็จะเป็นคนบอกเราเองเอ๊เป็นไงห้าวันเปล่า
ลาพักร้อนหนึ่งวัน
เฮ้ย อย่างที่บอกนี่กาแฟพันธุ์ไทยสนับสนุนให้ทุกคนนะครับได้พักผ่อนบ้างไม่ใช่กินกาแฟเพื่อทำงานหนักใครอยากรู้สึกอิสระปลดปล่อยเพื่อทำงานได้ดีขึ้นไปหากาแฟพันธุ์ไทยมาดื่มดูนี่ได้วันหยุดแบบนี้แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วไม่แค่ บี สอง ผม บี หนึ่ง ก็ได้วันหยุด
อ่ะ ลองหน่อย
อยากหยุดไหมช่วงนี้อยากหยุดไหม
ที่สุด
มีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังวันนั้นช่วงนั้นพี่ทำงานหนักมากเจ็ดวันไปถ่ายงานอายก็บอกว่าพี่ช่วงนี้พี่หนักหน่อยนะพี่โค้ดพี่โค้ดสู้ๆนะก็บอกว่าอายไม่เป็นไรหรอกเพราะถ้าพี่ออกงานอ่ะอายก็ไปกับพี่อ้าวเอาวันหยุดไปหน่อยอยากดื่มตัวไหนอ้าว
คือ อ่า เออ
อยากได้อะอยากได้วันหยุดอ่ะ
หยิบไป นี่คือ
ก็อยากกินชาเย็นก็กินอันนี้
นี่คือพันธุ์ไทย Lover Tea
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยกลมกล่อมค่ะ
รสชาติอร่อยกลมกล่อมเนาะอ้าวดูโชว์หน่อยเอาละวันหยุดวันหยุดเหลือว่าบองคอแตก
โชว์ให้คนดูเห็นหน่อย ให้อายอ่านดีกว่าเพราะว่ายาวเกินแต่ก็บอกยาวเกิน
อะไรโอ้โห อะไร
ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดี ได้กี่วัน
ก็ไม่ได้ไง
ศูนย์วันคนหนึ่งที่ควรได้วันลาที่สุดนะเป็นคนที่คิดว่าเขาต้องได้พักผ่อนละก็คือพี่ไมค์พี่ไมค์หยิบปุ๊บถูกปั๊บพี่ไมค์ได้ไปเกาหลีเลยนะ
ได้
จริงไหมคุณไปเกาหลีมาจริงไหมสนุกมาก
จริงค่ะ
แล้วคุณใช้เวลาหมดแล้วจริงไหม
จริงค่ะ
หยิบมาหนึ่งพี่ไมค์อยาก
ได้ค่ะมันมี pocket money ด้วยป่ะคะ
ห้ารสชาติเอาสักอันหนึ่งพี่ไมค์เอาหน่อยเออเดี๋ยวสักอันเดี๋ยวสักอันนี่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 
อย่าเพิ่ง
ไป
ดื่มก่อน
ดื่มก่อนดื่มก่อน
หอมมาก
ขอไหมสมกับเป็นกาแฟพันธุ์ไทยนี่ก็อยากแบบมองอ่ะพี่มาอ่านเลยพี่มาอ่านเลยพี่มาอ่านเลยพี่มาเออแป๊บแป๊บพี่มาขอโทษนะ
ยกสิ
เวลาเราอ่านเราใหญ่อย่างนี้
อ๋อ
พี่มาย่อ
เรายกขึ้นไปก็พอพี่มา เอาอ่านหน่อยพี่มาเอาไม้จ่อพี่มาหน่อย
ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดี
เอา
เธอไหนอ่ะ
เธอไหนอ่ะ
พี่มาก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆออฟฟิศเราออฟฟิศเราเคยสวยบ้างยกมือหน่อยดิ
หมด
คราวหน้าเราไปเที่ยวกลางคืนกันไหม
ปาร์ตี้คนโสด
ถ้าชอบพิมพ์คอมเมนต์หน่อยปาร์ตี้สาวโสด
อ่า อ่า
เออเดี๋ยวพี่เปิดไปสามโต๊ะเลยให้คนละครึ่งโต๊ะครึ่งโต๊ะครึ่งโต๊ะที่เหลือหนุ่มมาลงได้เลย
อ่า
เรื่องเปย์เงินให้น้องไปเปย์ผู้ชายพี่ถนัดอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าพี่ทำไม่ได้แล้วฝากพี่
ฝากด้วยครับ
กินเนี่ยนี่คือคนที่เหมาะกับกาแฟพันธุ์ไทยจริงๆกางเกงเขานี่คือพรีเซนเตอร์กาแฟพันธุ์ไทยเอ้าเอาตัวไหนกาแฟพันธุ์ไทย
กาแฟมาไทย เฮ้ย
เอ้ยตัวนี้คือตัวนี้คือสามทหารเสืออ้าวชิมก่อนรสชาติของความเป็นไทย นี่
อืม
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะดีค่ะ
แต่ให้กล้องดูหน่อยดีจะดีกว่านี้เลยหรือจะแย่ลงดี เอาเอาตากล้องงงอุ้ยดูตากล้องงงดูตากล้องงง
ยาวเหรอ
ลาลาลอย
เฮ้ย
ลาลาลอยไปเลย
ลาลาลอย
แล้วแล้ว
หนูต้องออกจากที่นี่ไปเลย
ไม่ได้วันเออสูงไป้
ไม่ได
เอาจริงๆป่ะพี่ไม่ได้หยุดเลยพี่อยากหยุดบ้างพี่ขอกินได้ไหมพี่อยากได้ความเป็นไทยของพี่คืนมา
อ่ะลองดู
เฮ้ยแต่ช่วงนี้พี่ไปแรดเยอะนะตามถ้าเจอผมตามคอนเสิร์ตได้นะครับคอนเสิร์ตพี่บอยตรัยล่าสุดไปคอนเสิร์ตพี่โป้เดี๋ยวจะไปดูทีโบนต่อจะไปดูคอนเสิร์ตเยอะแยะเลย
ไปแรดเหรอ เออ ไปกับใครไปกับใคร
ไปกับภรรยา
อ๋อ
แล้วก็จะมีตัวกิกกี้ตามมาหน่อย
อ๋อ
ดูตัวกี้อย่าลืมนะครับฝากไว้ทั้งห้ารสชาตินะครับพันไทย Coffee นะครับ Green Tea Espresso พันไทย Lover Tea สามทหารเสือแล้วก็สามสหายนะครับรสชาติอร่อยกลมกล่อมแน่นอนเอ้สักถ้วยหนึ่งได้ไหม
อ่ะลองดูหน่อย
อ้าวไอ้บอสมึงนี่มึงเอาบ้างนี่มึงลองหัดดู กูเลือกก่อน
<laughs> ใครอยากรู้สึกอิสระนะครับปลดปล่อยเพื่อทำงานได้ดีขึ้นไปหากาแฟพันไทยดื่มกันนะครับ
อ่า ได้เลยครับและนี่ตอนนี้จะบอกว่าตอนที่ดูอยู่เนี่ยใครอยากรู้ความเป็นไทยของกาแฟพันธุ์ไทยว่าเป็นยังไงเนี่ยไปดูหนังเขาได้ตอนนี้ออนละนะครับนี่บึ้มให้ดูนี่ไปดูได้นะครับ
ครับ ใช่ ใช่
เหนื่อยไหม ถ้าอยากมีเวลาเป็นไทยจากงาน แก้วนี้เลย นี่แหละรสชาติความเป็นไทย
ดื่มก่อนนะ คือกาแฟพันธุ์ไทยพี่ชอบมันคือพี่บอกเลยว่าไม่รู้เด็กถ้าไปเที่ยวตอนเช้าตื่นมาอยากจะขึ้นดอยกินกาแฟพันธุ์ไทย่
ใช
คึกคักทำงานก็เรียกว่าฟื้นขอดูเวลาตัวเองหน่อยวะขอลาเหอะขอลาเหอะลาก่อนนะครับเจอกันครับ
ลาก่อน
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 มันเขียนว่าอะไรวะพี่ลากี่วัน
สามวัน
เลยลาพักร้อนสามวัน
เอาไปเจอคลิปหน้า
กี่วัน หาก่อนกี่วันเจ็ดวัน ไปเลยได้ไหม